เข้าในเข้าในเข้าใน
แปะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันสไลด์ไปไหนหรอวะ สัตว์ใครอีกอะ
มาเติมมาเติมมาเติมขึ้นไปอีกหนึ่งขึ้นไปอีกหนึ่ง
ตีไปเลยเลยพวกมึงอะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไม่ว่างไงสัตว์จบยังวะ ยังนี่ใจเย็น เรารอเคี้ยวตอนจบ
ชุบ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 มันชุบ
เหลือมึง
ชุบ
เร็วเร็วสู้เขาจิม
มันชุบ
มันสู้กันตั้งกี่ตีอยู่ข้างนอกไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยเลย มึงเข้ามาทำไมไอ้จิม
มันไม่เลี้ยวมันไม่เลี้ยว เข้าห้องมาแล้ว ไอ้สัตว์มากูได้ Peacekeeper
โอ้ยเอ้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เต้อย่าพึ่ง มันอยู่ไหนเต้
ตรงนี้ตรงกู finish กูมัน finish กู
ไอ้โง่ ต่อยกันปะล่ะ
มึงยิงให้โดน
ต่อยกันปะล่ะไอ้เคียเหลือตัวเดียวแปะเหลือตัวเดียว
ในบ้านในบ้าน
นี่
เจอ
นี่เดียวนี่เดียว
ปืนกลมึงนี่แม่งไอ้เหี้ย
เออ จำตัวหน้ามึงเกาะม่วงใกล้แตกแล้ว เทียบหายจำไม่อาการหนักว่ะ
กูหลบอยู่
อุ้ยชิด
ถอยมาจิม
ได้อยู่ได้อยู่กูโลม่วง เฮ้ยเราจะเอ้ยเหี้ยปากตัวไอ้สัส
ไม่ ไอ้สัตว์เอ้ย
What the fuck
เฮ้ยจำหลังหลังหลัง
ขอแตก
จำยิงอีกตัวหนึ่งอยู่เล่นหลังกูจำเออ จำทำไรอ่ะไ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเป็นไอ้นั่นไอ้สัตว์หลายลาย
อ้สัตว์อะไรของมึงวะ เหลืออีกตัวหนึ่งอะหมดยัง
กูยิงไปแล้วอะตายแล้วแต่ว่ากูไม่รู้ว่ามีอีกเปล่า
หมดแล้วหมดแล้วกูยิงล้มไปตัวนึงจำล้มอีกตัวหนึ่ง
แล้วหนึ่งกำลังตามไปแปะไป
เฮ้ยกูไม่ได้วิ่งไป
มึงก็ต้องวิ่งมาได้แล้วไอ้สัตว์ แปะแปะอย่าลึกนะไอ้จับแม่งไม่ได้มาด้วย ลายลายแม่งทิ้งเพื่อน
ตอนพวกมึงเข้าไม่เห็นบอกกูอย่างนี้เลยสัตว์มึงทิ้งกูให้อยู่ข้างหลังไกล
อุ้ยกูยิงโดนเลือดอุ้ยก่อม่วงไอ้แปะ
วิ่งอ้อม วิ่งอ้อมอีกฝั่งหนึ่ง
อีกแล้วเหรอมึงเอาอีกแล้วเหรอ
สักพัก
มึงเป็นเฮียอะไรชอบแยกกับเพื่อน
ๆมึงวิ่งอ้อมไกลไปได้สัตว์
อยู่ในประตู
เออ
ขวางเรามีตัวเอ้ยเหี้ยจิมซ้ายมีระวัง เข้าไปไม่ได้นะอย่าเดินเข้าไปนะคือแซนด์วิชเลย
แปะไปไหมไปไหม ไปกับกูไหม
ไป
ไม่นี่มึงเห็นไหมเนี่ย ลงล่าง
เฮ้ยมันออกขวามาตัวนึง
อุ้ยเหี้ยต่อยกูตายสัตว์เอ้ย รออะไรนะ <laughs> เดี๋ยวไล่มาชุบกูใจเย็น
ลายลายแม่งไอ้เหี้ย วิ่งแยกเพื่อนตลอดไอ้สัส
เฮ้ยมันอยู่ข้างมันอยู่ข้าง
เดี๋ยวกูไปช่วย
มันจะเอาอ่ะมันจะเอาอ่ะ
เฮ้ยมันลุกเร็วจังอ่ะ
มันจะปิดกูแล้ว
เดี๋ยวกูไปช่วยจำกันนะ
มึงต้องทำอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยเพราะว่ากูเป็นศพไปแล้วไอ้สัส ไอ้จ้ำตรงไอ้จ้ำมีสองตัว ต่อแตกตัวล้มตัวหนึ่งแล้วมึงต้องช่วยจ้ำด่วน
เหี้ย
โอเค เหลือตัวนึง เฮ้ยมันต่อยว่ะมันไม่มีปืนมันไม่มีปืนมันไม่มีปืนแปะ มือไอ้แปะมันไม่มีปืนมันไม่มีปืน
ไอ้สัส
ไอ้สัส มึงแพ้มันได้ไงวะ
หลังช็อต นี่ก็เฮียแล้ว มาอีกตีหนึ่งแต่ติดตูดเรา
โดดไปเจ้าหุ่นยนต์
ไป
แปะมือแปะมือ
โดดไปตัวหนึ่ง
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นจับอย่าไปทางนู้นอย่าไปทางนู้น มาทางนี้มาทางนี้
กู ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัส
มาทางนี้จำเร็ว
มันจะแตกแล้ว
อย่าโดนไฟ
ไปดิ
ขอยาหน่อยดิ มายัง skill อะ มีกระสุนไลน์ปะ
มีอ่ะมีแม็กเลย
มีครับ
มันมาแล้วมาแล้ว
อ้ามมันดิ เออนั่นแหละ
โดนสไน
ก่อแตก กูเหลือ2 นัด
ล่วงหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งขวามือระวัง
ได้นัก แตกก่อแตกกูหมดแล้วกูหมดแล้วทำอะไรก็ทำ
โอ้โห มี energy ไหมมี energy ไหม
ไม่มีเฮียอะไรเลย
คานเข้าไปคานเข้าไปคานเข้าไป
คานมาเดี๋ยวกูชุบไอ้แปะเฝ้าไว้
กูเหลือ9นัด
กูไม่เหลือเลยมึงยิงไหม
โอ้ยมันจะแตกแล้วไอ้เหี้ยมันมีเกาะด้วยซ้ำปล่อยมันได้ไหม จำปล่อยกูปล่อยโดนให้กูก่อนจำ
เชื่อกูโดนใบ
ไปยิงมันยิงมันยิงมัน
สวยเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
นัดเดียวขอนัดเดียวขอนัดเดียว โอ้
ไอ้เหี้ยมันก่อฟ้า
กูมีกระสุนเลย
ต่อยมัน
เอาเฮียอีกตัวหนึ่งมา <laughs> เดี๋ยวโอ้ยอีกทีหนึ่งมาพอดี
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เกาะขาว ลงโดดลงแล้วกลางทาง
โดดมาแล้วโดดมาแล้ว โอ้ย
มาร์กหน่อย
โอ้ยเหี้ยอะไรยิงกูวะมันยิงจากข้างล่าง แต่ข้างบนมีตัวหนึ่งมีคนรูดมา
เรียบร้อยหนึ่งตัว
เป็นสไนอยู่ข้างล่างระวังหัว
สไนล่วงมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
จบเลย
เดี๋ยวกูดูขวาให้เพราะปืนกู
นี่คือ
ถ้
ไม่ไกล
ถ้าเห็นอีตี้วิ่งใส่แล้วเราก็วิ่งใส่ได้
นี่ แตกหนึ่ง
เราแตก
ทำไว้ก่อนนะ
เอาให้ตายได้ไหมตัวที่นอนพื้นอะ ไม่ทัน
มันคานหลบเหรอ
แม่งใช่มันเกาะม่วง ไอชิวม่วงกูยิงไม่ทัน
มัน
มีตัววิ่งอ้อมขวา
เหมือนจะสไลด์ลง
ฝั่งซ้ายสองตัวเองฝั่งขวาสามตัว
จำระวัง ขวาสองตัวปะ
สาม
ขวาสามขวาสาม
เหี้ยเราจะโดนแซนด์วิช
เสียงรูดใครวะอ๋อไอ้แปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไน
ชิบหาย
เพราะว่าเราอยู่ข้างบนน่ะ เดี๋ยวจะเริ่มยากอะ
ขอ เลือดหน่อยขอเลือดหน่อยจำ
มุมกูหลบได้นะไอเสาเนี้ย เอาเสาบังฝั่งนู้นแล้วก็หลบก้อนหินฝั่งนู้นได้
อืม
อยู่ฝั่งเฮ้ยเฮ้ย จิมมึงปักอันนี้เหรอมึงปักอันนี้เหรอ
มาปะ ใช่กูปัก
ไอ้เหี้ยตกใจสัส
ตอนแรก
นึกว่ามันปักมา
กูคิดว่ามันจะล้มแล้วเราจะใส่ไงเลยทำเตรียมไว้ มันไปยังอ่ะ
ไปแล้วไปไหนไม่รู้ด้วย
งั้นน่าจะโผล่ตรงนั้น เฮ้ยมันควันทำไมวะ
อยู่
ต้องกูยิง
กูนี่กูยิงนะไอ้สัส
เกาะม่วง เกาะฟ้าตัวหนึ่งด้วย ข้างหลังเราไม่มีแล้วใช่ไหม มันน่าจะเลาะเข่าซ้ายไปมั้ง
เราต้องเข้าวงไปหามัน
แม่งเอาลูกซองยิงไอ้สัส
ลูกซองเขาต้องยิงกันอย่างนี้สัตว์มาโผล่มา
เพื่อนๆถามหน่อยดิก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ไหนอร่อยที่สุดในปฐพี
จะไปรู้เหรอวะ
โอ้เพื่อนๆชอบร้านไหนกันอะ เนี่ย
ที่ชลบุรีบาง
ก๋วยเตี๋ยว
มีคนอยู่ตรงนั้น
แสนฟ้าผ่า
โอ้โหใกล้เชียว
กูว่าของมันหมด
พี่
มันต้องออกไว้ตรงนั้นอ่ะ
ชลบุรี ชลบุรีต้องแก้วกะเพราปูดิ
ขวาละให้ออกไปซ้ายออกซ้ายไปละ
เออ
กูทำ
ไล่มันไปมัน นั่นแหละมันตีกันละ
มันไปเจอกับอีกตีหนึ่งตรงนู้น ตีกันอยู่ตรงนี้ วงบีบแล้ว
ตรงนี้อยู่ได้
ตั้งฮีทิวอยู่เห็นปะ
อีกที่หนึ่งอยู่บนภูเขา
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
วงมา
ออกมาอีกตัวออกมาอีกตัว
แปะระวังบนเขา
ฮะเขาไหน
เอาไอ้จำยิงนี่หว่าเขานี้ จำระวังนะ
กูก็ว่ากูมุมอาจสุดๆเลยเนี่ยเอ้ยซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือสองคนสุดท้าย
ล้มตายเลย อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะในควันปะมึงว่าในควันปะ
อยู่ในอยู่ในควันอยู่ในควันโอ้สองคนสองคน
ออกมาแล้ว ลูฟี่ลูฟี่ก่อแตก
ล้มหนึ่งอีกหนึ่งเล็กหนึ่ง
ลูฟี่ก่อแตก
เรียบร้อย
จบ
ไอ้เหี้ยไม่มีไลท์เลยเหรอวะ
ปืนเลยสัตว์ <laughs> กูเล่น Flatline แล้วเหี้ย ไรเหี้ยอะไรไม่เล่นแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแม่งมาอีกตีนึงไอ้สัตว์กูจะ
เฮ้ย
หนีมาหนีเข้ามาหนีเข้ามาใจเย็น
ตายห่า เหี้ย
ออกหลังไป โอ้ยอยู่บนหน้าผานู่นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้จำเดินบ้านเหรอ
แม่งเข้ามาหากูเออ
ตรงนู้น
กูช่วยจำก่อน
โอเคเดี๋ยวกูไปช่วย
สองตัว
ข้างล่างล่วงตัวข้างล่างล่วง
เฮ้ยเหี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 ้ย
เหลือตัวข้างบน จำอึดไว้อึดไว้ มันอยู่ไหนวะ
ก่อแตกก่อแตกก็ล้มแล้ว เหลือตัวเดียว ซ้ำมัน
ตัวไกลตัวไกล
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะล้มสวย
จบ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 
เฮ้ย
จบเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ยิงใครยิงใคร
ยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ใกล้เหรอใกล้เหรอ
ออกหลังก่อนออกหลัง
ใกล้หรือไกล
ออกหลังก่อนออกหลังก่อน
ใกล้หรือไกล
เหมือนจะไกลนะ เหี้ยอะไรกับกูนะ
ออกหลังไปนู่นเลยแล้วก็อ้อมภูเขาไป อยู่ในบ้านเรามองไม่เห็น
เชี่ยมันอยู่ไหนวะไม่เห็นเลย
ขอโทษ
เกาะทอง
เฮ้ย
เฮ้ยครอบไป
อุ้ยโดนครอบโดนครอบ
ตรงไหนวะ บนกระโหลกบนกระโหลก
บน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 โลก
ระเบิดระเบิดหลบหลบหลบ
เราอยู่นอกวงนะ
เราวิ่งออกซ้ายเรื่อยๆได้ปะ
จิมมีคนวิ่งตามหลังมึงขวาวิ่งตามหลังมึงทางขวาสไนจิมเราไว้สไน
ล้ม ไหลลายตายแล้ว เฮ้ย
อยู่นี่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 หลังรถหลังรถ
แตก
ตายแล้วโฮสควอนน็อก
เฮ้ยมันยิงกันอ่ะ
ไหนเออว่ะ
เฮ้ย ไหนวะ
ไอ้เฮียจบแล้ว
น่าจะอยู่อีกฟากนึงเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะแสดงว่าอยู่ไกลอ่ะ
รอไปดักแถวนี้ไหมทันปะวะ หรือไอ้มึงพวกมึงยืนอยู่ตรงนั้นแหละกูว่าดีสุดละ
เฮ้ยเฮ้ยมันโดนมามันโดนมามันโดนมา
บนหลังคา ระวังนะ
ตัวนึงอยู่
มีขวาล่างตัวหนึ่ง อยู่ใต้บ้าน ระวังระวังระวังแปะเติมก่อน มันน่าจะยัดว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูเติมแป๊บนะ
อุ้ย ซ้ายมาซ้ายมา จำกูล่วงอีกแล้ว จำยิงก่อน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 
เสียเกาะแตก
ล่วงอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งเหลือตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
Using a Phoenix kit.
ภูเขา
ไม่ไหววะ
ส่งเวลาไว้ส่งเวลาไว้ก่อน ปีนขึ้นมาทางนี้ปีนขึ้นมาทางนี้ จบก่อแตกเออโอ้โห